สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์พลสิงห์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาตาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวจิรพรมาคุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตาพัฒน์ภูคังค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรพีพงษ์ใจพิจิตรครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดลำพันบอง วันนี้เราจะมาเล่าความเป็นมาของวัดลำพันบองกันค่ะ
แล้วเรื่องความเป็นมาเป็นไงล่ะ
วัดลำพันบองตั้งอยู่ที่หมู่8ตำบลหนองโพอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่ 80 ตารางวา มีอายุมา 120 ปี
และมีเจ้าอาวาสวัดทั้งหมด 11 องค์ และเจ้าอาวาสที่อยู่ องค์ที่อยู่ในวันนี้ชื่อพระครูสุวรรณธรรมานุยุตหลวงพ่อสมบูรณ์ปิยธรรมโม เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2506 ยันปัจจุบันนี้ โดยมีพระก้อยเป็นผู้สร้างขึ้นครั้งแรก พระก้อยได้ชักชวนชาวบ้านมาสร้างวัดที่นี่
และที่วัดลำพันบองยังมีหลวงพ่อบุญมีที่เราจะมากราบไหว้กันทุกปี
เราไปกราบไหว้หลวงพ่อบุญมีกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใหญ่ที่รู้ประวัติของหลวงพ่อบุญมี ตาคะเล่าประวัติหลวงพ่อบุญมีให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ หลวงพ่อบุญมีนะเป็นพระประธานในวิหารวัดลำพันบอง สร้างคู่บ้านคู่เมืองมาประมาณจาก100 กว่าปีแล้วเนี่ยเพิ่นปฏิหารย์ ไผ่มาบนบานสั่นกล่าวลูกเข้าเป็นครูเป็นราชการถ้า เข้าได้สำเร็จ ก็จะเอาขนมจีนมาแก้บนเป็นฮับๆแล้วหรือไข่ต้มเป็นร้อยๆฟอง หรือบางทีก็เข้ากระบนให้นั่งมาถ่ายนั่งตะลุงเนี่ยพอจะพอสำเร็จแล้วว่า รัฐบาลก็นับถือกันทั่วบ้านทั่วเมือง กันสืบต่อไป
ขอบคุณคุณตามากเลยนะคะ ที่มาเล่าประวัติหลวงพ่อบุญมีให้ค่ะ
ในวันสงกรานต์ของทุกปีของที่วัดลำพันบองจะมีประเพณีการยกธงที่วัดของทุกปี และจะมีชาวบ้านมาช่วยกันยกธงขึ้นไป
ทุกๆปี จะมีการจัดงานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อสมบุญ ตอนเช้าจะมีงานเลี้ยงโรงทานและทำบุญ ตอนกลางคืนจะมี งานจัดมหรสพ
งั้นเราจบการพูดถึงประวัติวัดและประวัติหลวงพ่อสมบูรณ์แล้ว งั้นเราไปเที่ยวรอบๆวัดกันไหม
ได้
ไปกันเถอะ
ไปกันเลย
บังเกิดมีแต่ความรักความเมตตา ด้วยเสน่หาอาทรบ่มีห่างหาย ความรักความผูกพันเห็นหน้าบ่มีเสื่อมคลายบ่สลายด้วยฤทธิปาฏิหาริย์ ยังคงมั่นสัญญานาคานาคี ที่บ่หนีสายนิ่งสายแน่นยังคงเกี่ยวพัน ดวงใจเฮาทั้งสองยังคุณตองเฝ้าแฝงเพื่อฟัน จากวันนั้นถึงยามนี้บ่มีห่างไกล